สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story ค่ะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะ Sport Bar Story จะว่ากันด้วยเรื่องของการเปิดโผเหล่าบรรดานักเตะที่มีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ 2023 จากการประกาศรายชื่อของ France Football นิตยสารลูกหนังชื่อดังสัญชาติฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ และแน่นอนนะคะว่าจะต้องมีชื่อของเต็งหนึ่งอย่างลิโอเนลเมสซี่แนวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาและอดีตนักเตะปารีสแซงต์แชร์แมงรวมไปถึงเครื่องถล่มประตูของแมนซิตี้และกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์อย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์ในโผรายชื่อค่ะ ซึ่งที่น่าสนใจนะคะก็มีชื่อของนักเตะจากแมนซิตี้ซึ่งคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล 2022-2023 นอกจากฮาแลนด์ติดมาอีก 6 คนด้วยกัน แต่ว่าครั้นจะให้เราพูดถึงเหล่าบรรดาแข้งที่มีรายชื่อทั้ง 30 ราย ก็เกรงว่าจะใช้เวลานานหลายวันเลยนะคะ เราจึงคัดเน้นๆด้วยตัวเต็งอันดับ 1 และอันดับ 2 มาพูดคุยกันแล้วค่ะ เริ่มจากเต็ง 2 อย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์เจ้าของความสูง 195 เซนติเมตร เขาขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องถล่มประตูของแมนซิตี้และเป็นกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2022 ค่ะ ด้วยค่าตัวราว 60 ล้านยูโร หรือว่าประมาณ 2.2 พันล้านบาท เซ็นสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายน 2027 นะคะ รับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์หรือว่าประมาณ 15.9 ล้านบาท หลังเขาย้ายมาเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นค่ะ ก็มีส่วนสำคัญช่วยให้ต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้ทันทีเลยนะคะ ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แชมป์ FA คัพ และสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับฮาแลนด์ก็คือการสร้างสถิติใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นสถิติการพังประตูที่โหดมากให้กับซิตี้นะคะ โดยฤดูกาลล่าสุดเนี่ยพังประตูไป 52 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงสนามไป 53 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหากว่าจะนับกันเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาลงสนามไป 35 นัดค่ะ ยิงไป 36 ประตูพร้อมกับทำอีก 8 แอสซิสต์และก็ได้รับรางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกไปครองได้สำเร็จ รวมทั้งยังส่งผลให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ทุบสถิติดาวซัลโวที่ยิงได้มากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลแซงหน้าของแอนดี้โคลและอลันเชเรอร์ที่เคยทำไว้นะคะที่สำคัญคือการพาทีมแมนซิตี้ผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร นับตั้งแต่ก่อตั้งมานะคะ 143 ปี สำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดาวเตะนอร์เวย์นะลงสนามไป 11 นัดยิงไป 12 ประตู แล้วก็ยังครองตำแหน่งดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วยล่ะค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เมื่อลูกยิงของเขาซึ่งเป็นการกระโดดยิงท่ายากกลางอากาศ ในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 กลุ่ม G ซึ่งแมนซิตี้เอาชนะดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเขาไปได้ 2-1 ก็ได้รับรางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2022-2023 ไปครองค่ะ ในขณะที่ศึก FA คัพเขาลงสนามไปเพียง 4 นัดและยิงไป 3 ประตู แต่เขาพาทีมคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ และเมื่อคืนวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของยูฟ่าประกาศผลรางวัลนักเตะชายยอดเยี่ยมแห่งปีประจำฤดูกาล 2022-2023 ของสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรป ก็ปรากฏว่ารางวัลดังกล่าวตกเป็นของเออร์ลิง ฮาแลนด์นะคะ โดยเอาชนะเพื่อนร่วมทีมอย่างเควินเดอบรอยน์และลิโอเนลเมสซี่ที่เคยเล่นให้กับเปแอสเชเมื่อฤดูกาลก่อนได้สำเร็จ ทั้งนี้ฮาแลนด์ก็ให้สัมภาษณ์กับฟรองซ์ฟุตบอลด้วยค่ะ ว่าเขาเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสที่จะท้าชิงบัลลงดอร์กับเมสซี่นะคะ และเมื่อถูกถามว่าคิดว่าตัวเองเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกหรือไม่ฮาแลนด์ตอบเลยค่ะ บอกว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าหมายถึงกองหน้าคนไหน ซึ่งเขาก็อาจจะดีที่สุดก็เป็นได้ นักเตะทีมชาตินอร์เวย์ยังกล่าวต่อไปอีกด้วยนะคะ บอกว่าเขาเชื่อว่าเขายังสามารถพัฒนา และยังสามารถปรับปรุงได้ เพราะเขาเนี่ยยังอายุน้อยอยู่ แต่ก็เชื่อว่าเขามีโอกาสจะคว้ารางวัลในปีนี้ และเขาก็อยากให้ผู้คนเนี่ยจดจำเขาในฐานะผู้เล่นที่มีความพิเศษในแบบที่เขาเล่น นี่คือความยอดเยี่ยมที่ฮาแลนด์ได้รังสรรค์ขึ้นแล้วค่ะ หากแต่เพียงว่าบนเวทีลูกหนังโลกนะฮาแลนด์เสียเปรียบเมสซี่มากๆนะคะ เพราะว่าทีมชาตินอร์เวย์ไม่ผ่านรอบคัดเลือกไปแสดงฝีมือบนเวทีใหญ่อย่างฟุตบอลโลก นั่นก็อาจจะทำให้เป็นตัวชี้ขาดในการตัดสินว่าใครควรได้รางวัลนี้ ไปดูกันที่เต็งหนึ่งอย่างลิโอเนลเมสซี่ที่ถูกยกให้เป็นเต็งจ๋าค่ะคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ไปครองนะคะ ด้วยผลงานการช่วยให้อดีตต้นสังกัดอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าแชมป์ลีกเอิงในฤดูกาล 2022-2023 เป็นสมัยที่ 11 รวมทั้งคว้าแชมป์เฟรนช์ซูเปอร์คัพ 2022 มาครอง แม้ว่าจะพลาดคว้าถ้วยใบใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทำได้ดีสุดแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นค่ะ โดยเมสซี่ลงสนามให้เปแอสเชในฤดูกาล 2022-2023 รวมทุกรายการอยู่ที่ 41 นัดนะคะ ยิงไป 21 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์ขณะที่ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ เมสซี่ระเบิดฟอร์มอันสุดยอดในทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่นัดแรกไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศเลยล่ะค่ะ เขาเนี่ยเป็น key man สำคัญนะคะ รวมทั้งเป็นศูนย์รวมใจของทุกคนในทีม จึงทำให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์โลกมาครองเป็นสมัยที่ 3 รวมทั้งคว้ารางวัลลูกบอลทองคำอีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาเป็นนักฟุตบอลคนแรกที่คว้าโกลเด้นบอลได้ถึง 2 สมัย หลังจากเคยได้รางวัลนี้มาแล้วนะคะ เมื่อฟุตบอลโลกปี 2014 และเขาเองก็ยังเป็นรองดาวซัลโวสำหรับฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดอีกด้วย นอกจากนี้เมสซี่ทำสถิติลงเล่นมากที่สุดในศึกฟุตบอลโลกอยู่ที่ 26 นัด เป็นการทำลายสถิติเดิมของโลธา มาสเทอุสนะคะ ซึ่งเป็นตำนานลิเบโรทีมชาติเยอรมนีที่ได้ลงเล่นไป 25 นัด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะเขายังเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้ในทุกรอบในศึกฟุตบอลโลกทัวร์นาเมนต์เดียว ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเคยเปิดใจนะคะ ว่าไม่ได้สนใจรางวัลบัลลงดอร์อีกแล้ว เพราะว่าสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้ตามความตั้งใจ ซึ่งเป็นถ้วยใบเดียวที่เขายังไม่เคยได้ค่ะ ดังนั้นการรอคอยของเขาได้สิ้นสุดลงแล้วและจากความยอดเยี่ยมทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็ส่งผลให้เขาเนี่ยสามารถคว้า 3 รางวัลจาก IFFHS หรือว่าสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาติ นั่นก็คือผู้เล่นยอดเยี่ยม เพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดในโลก และผู้ทำประตูระดับนานาชาติที่ดีที่สุดในโลกค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ยังได้รางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมของฟีฟ่าหรือว่า The Best FIFA Men's Player 2022 อีกด้วย ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามความคาดหมายจากหลายๆสำนักนะคะ นั่นก็คือเมสซี่สามารถที่จะคว้าบัลลงดอร์ 2023 ซึ่งเป็นสมัยที่ 8 ของตัวเองไปครองได้สำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะสร้างสถิติใหม่ในฐานะเป็นนักเตะคนแรกของโลกที่เล่นอยู่นอกลีกยุโรป แล้วก็คว้ารางวัลมาครองได้สำเร็จ ซึ่งไม่เคยมีนักเตะคนไหนทำมาได้ก่อนในประวัติศาสตร์ค่ะ เมื่อเมสซี่มีชื่อเป็นเต็งหนึ่งในการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ 2023 ก็มีการไปสัมภาษณ์นักเตะ ผู้ซึ่งเคยขึ้นชื่อว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญนะคะ นั่นก็คือคริสเตียโน โรนัลโด ดาวเตะอัลนาเซอร์ สโมสรในศึกซาอุดิโปรลีก ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีที่ 30 คนสุดท้ายของบัลลงดอร์ไม่มีชื่อของโรนัลโดแล้วค่ะ โดยเขาพูดถึงเมสซี่นะคะ บอกว่าการชิงชัยระหว่างเขาทั้งคู่เนี่ยจบลงแล้ว ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดี แฟนๆก็ชื่นชอบมัน แต่คนที่ชอบคริสเตียโน โรนัลโดก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกลียดเมสซี่ และในมุมตรงกันข้ามนะคะ คนที่ชอบเมสซี่ก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดโรนัลโดเช่นกัน เขาทั้งคู่เนี่ยต่างทำผลงานได้ดี เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลได้ และเขาก็เป็นที่เคารพของคนทั่วโลกค่ะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดส่วนในการเลือกเล่นนอกทวีปยุโรปนั้นต่างคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเองนะคะ และจากที่เห็นเนี่ยตนเองก็เห็นเมสซี่กำลังทำผลงานได้ดี ตนก็กำลังทำผลงานได้ดีเช่นกันละค่ะ ซึ่งการดวลกันระหว่างเขาทั้งคู่เนี่ยกินเวลาถึง 15 ปีนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนกันละค่ะ เพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยไม่เคยกินข้าวร่วมกัน เพียงแต่ว่าต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีนักเตะจากแมนซิตี้ที่ติดโผมาถึง 6 รายนอกเหนือจากฮาแลนด์นะคะ หลังจากที่ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา ทั้งเควินเดอบรอย เบร์นาโดซิลวา ยอสโก กวาดิโอน รูเบน ดิอาส ฮูเลียน อัลวาเรส รวมทั้งโรดี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีทางด้านของคาริมเบนเซม่า อดีตนักเตะเรอัลมาดริดที่ตอนนี้เล่นให้กับอัลอิติฮัด โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล อีกรายที่ก่อนหน้านี้ถูกพูดถึงพอๆกับเต็ง1และเต็ง2 นั่นก็คือคิลิยัน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็มั่นใจแหละค่ะว่าจะสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ 2023 ไปครองได้นะคะ เขาเคยให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะว่ามันยากเสมอเมื่อพูดถึงเกี่ยวกับถ้วยรางวัลในแต่ละรายการ เพราะว่าคุณต้องก้าวไปข้างหน้า แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องลงเอยด้วยดีนะคะ แต่ถามว่าตนเนี่ยสมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์หรือไม่ ด้วยเกณฑ์การตัดสินแบบใหม่ที่นับผลงานในสนาม การทำประตูและสร้าง Impact ตนก็จะต้องตอบว่าใช่แหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนนะคะที่จะมาตัดสิน และตนก็มักจะมองโลกในแง่ดีเสมอแหละค่ะ ในขณะที่มีนักเตะอีกหลายรายที่หลุดโผจากรายชื่อในการเข้าร่วมชิงรางวัลในครั้งนี้นะคะ อย่างเช่นมาคัส แรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แจ็ค กรีลิชจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เนย์มาร์จากปารีสแซงต์แชร์แมง โดยปีที่ผ่านมาฟีฟ่าได้ทำการเปลี่ยนแปลงกฎการมอบรางวัลบัลลงดอร์ด้วยการไม่นับความสำเร็จใน 1 ปีปฏิทินอีกต่อไปค่ะ แต่เปลี่ยนมาเป็นการวัดผลภายใน 1 ฤดูกาลแทน ซึ่งนั่นหมายความว่ารางวัลนี้จะพิจารณาเฉพาะผลงานของผู้เล่นตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2022 ถึงเดือนกรกฎาคม 2023 เท่านั้น และ France Football จะให้สิทธิ์การโหวตคะแนนแก่สื่อใน 100 ประเทศตามการจัดอันดับของ FIFA Ranking สำหรับฟุตบอลชายนะคะ และ 50 ประเทศตามการจัดอันดับ FIFA Ranking ของฟุตบอลหญิง โดยสื่อที่ได้รับสิทธิ์การโหวตรางวัลนี้จะต้องเลือกนักเตะมา 5 คนและทำการจัดอันดับให้กับพวกเขาค่ะว่าคนไหนเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนี้มากที่สุด ซึ่งเกณฑ์การให้โหวตที่พวกเขาจะต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาก็มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ได้แก่ผลงานส่วนตัวของนักเตะคนนั้นๆเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ความสำเร็จของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พฤติกรรมของผู้เล่นคนนั้นๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะส่วนพิธีมอบรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2023 จะจัดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ณ โรงละครชาเตเล่ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งจะประกาศพร้อมกับรางวัลดาวรุ่งแห่งปี หรือว่าโกปาโทรฟี่ รวมถึงรางวัลผู้รักษาประตูแห่งปี หรือว่ายาชินโทรฟี่อีกด้วยค่ะ